สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Visutanant นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมา relate กับเทศกาลที่กำลังจะมาถึงนิดนึงแล้วกันเนาะนั่นก็คือเทศกาลกินเจครับคุณรู้หรือเปล่าว่าเทศกาลกินเจเนี่ยมันมีพิธีกรรมหนึ่งที่มีเรื่องของเครื่องหอมมาเกี่ยวข้องด้วยนะ ก่อนจะไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บอสนิดนึงนะครับแล้วเวลาบอสมีคลิปใหม่ๆเนี่ยทุกคนจะได้ไม่พลาดนะครับบอสเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับว่ามันมีเรื่องของเครื่องหอมมาเกี่ยวข้องกับกินเจด้วยจนกระทั่งเคยได้มีโอกาสไปใช้ชีวิตอยู่ที่ภูเก็ตช่วงหนึ่งเนาะเป็นระยะเวลาสั้นๆประมาณ4เดือนเนาะซึ่งมันเป็นช่วงที่ตรงกับเทศกาลกินเจพอดีครับทุกคนสิ่งหนึ่งที่บอสเห็นนะโดยที่บอสไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนในกรุงเทพนะบอสก็ไม่แน่ใจว่าคนกรุงเทพเขาทำกันหรือเปล่าแต่ว่าตอนอยู่ภูเก็ตอะทุกคนคุณก็รู้ใช่ไหมว่าภูเก็ตเนี่ยกับเทศกาลกินเจเนี่ยเขาค่อนข้างจริงจังกันมากๆอย่าใช้คำว่าค่อนข้างเลยคือเขาจริงจังกันมากๆครับแล้วทีเนี้ยร้านอาหารเจทุกคนก็คือเต็มเมืองภูเก็ตไปหมดเลยเนาะแล้วสิ่งที่บอสเห็นอย่างหนึ่งกับทุกๆร้านที่ขายอาหารเจนะทุกคนเขาจะมีเหมือนท่อนไม้อะเผาแล้วก็วางเอาไว้เว้ยซึ่งบอสอะไม่รู้ว่าคืออะไรตอนนั้นบอสคิดแค่ว่าเอ้ยหรือว่าเขามาจุดไล่แมลงแค่นั้นเองอันนั้นคือเราก็ไม่ได้สนใจอะไรเนาะจนเวลาผ่านไปครับทุกคนแล้วก็เมื่อไม่นานมานี้ก็คือประมาณ2วันที่แล้วเราก็รู้สึกว่ามันจะถึงเทศกาลกินเจแล้วนี่หว่าอะไรเงี้ยเราก็ก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเพราะเราก็ไม่ได้กินหรอกแต่ว่าก็เลยนึกถึงเรื่องนี้ได้ครับทุกคนพอเราสนใจเรื่องเครื่องหอมเราก็เลยนึกถึงอะไรที่มันเป็นเครื่องหอมสารภาพตรงๆก็คือหาคอนเทนต์ที่จะทำนั่นแหละก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเอ้ยหรือว่าไอ้ไม้ที่เขาเผาอ่ะมันคือเครื่องหอมวะบอสก็เลยไป search ข้อมูลเนี่ยทุกคนจะบอกว่า search ยากมากคือเราไม่มีข้อมูลอะไรเลยไงเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้การจุดไม้หอมอ่ะมันเรียกว่าอะไรบอสก็ search แบบว่าเผาไม้หอมกินเจภูเก็ตกินเจไม้หอมอะไรเงี้ยคือแบบเครื่องหอมกินเจอะไรเงี้ยก็ไม่มีคือแบบหายากมากจนกระทั่งก็เจอครับเจอในที่สุดแล้วก็เลยรู้ว่าอ๋อมันคือส่วนหนึ่งในการทำพิธีกรรมในการกินเจเรามาจับสังเกตได้อีกทีหนึ่งว่าการจุดหรือเผาไม้ของเขาเนี่ยเขาไม่ได้เผาแล้วกองไว้ที่พื้นนะครับทุกคนเหมือนเขาใส่ถาดมันไม่ถึงกับพานเผาเป็นท่อนขนาดประมาณนี้ครับคือไม่เล็กไม่ใหญ่เป็นท่อนแบบท่อนไม้เลยอะซึ่งบอสไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคือไม้อะไรนะครับก็เผาแล้วก็วางไว้บนถาดแล้ววางไว้เหมือนแบบบนโต๊ะที่เขาขายกับข้าวอะไรเงี้ยเราก็เลยมันน่าจะเป็นเครื่องหอมนั่นแหละเนาะก็เลยมา search ข้อมูลดูอย่างที่บอกแล้วพอหลังจาก search ข้อมูลนะครับทุกคนเราก็รู้แล้วว่าโอเคไอ้ไม้ที่เผาบนถาดนั้นอะไม่ใช่ไม้อะไรก็ได้ไม่ใช่ไม้ธรรมดาทั่วๆไปครับทุกคนแต่มันคือไม้หอมครับมันเป็นเครื่องหอมจริงๆโดยหนึ่งในพิธีกรรมการกินเจถ้าคุณเคยลงไปภูเก็ตในช่วงเทศกาลกินเจจะไม่ใช่แค่แบบไปร้านอาหารเจแล้วซื้ออาหารเจกลับมากินที่บ้านนะคือเขาจะมีพิธีกรรมในศาลเจ้าทุกๆวันตั้งแต่วันแรกที่เริ่มกินเจเลยนะครับทุกคนมันจะมี part หนึ่งบอสใช้คำว่า part หนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าเล่าทั้งหมดคือมันจะเป็นคลิปความรู้ด้านกินเจไปแล้วมันจะมี part หนึ่งที่มีเรื่องของเครื่องหอมมาเกี่ยวข้องนะครับอันนี้ข้อมูลบอสหามาจากอินเทอร์เน็ตเนาะถ้าผิดถูกยังไงเนี่ยถ้าคุณมีข้อมูลสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับโดยเช้าวันที่2ของเทศกาลกินเจนะครับทุกคนเขาจะมีพิธีกรรมในช่วงเช้าเนี่ยเขาจะมีการจุดธูปขนาดใหญ่แล้วก็มีการเผาไม้หอมต่างๆควบคู่กันไปด้วยกันนะครับเช่นไม้จันทร์ไม้จวงเนาะเพื่อเป็นการบูชาเทพประจำอามครับทุกคนอามออ่างไม้ตีสะอามอมาเนาะอามภาษาภูเก็ตแปลว่าก็อารมณ์เหมือนศาลเจ้าคือแปลว่าศาลเจ้านั่นแหละนะครับแล้วตอนกลางคืนนะครับช่วงเวลาประมาณ5ทุ่มเนาะเขาก็จะมีพิธีกรรมนะครับที่ศาลเจ้าเรียกว่าพิธีกรรมโกยเส้งเฮียวนะครับเป็นพิธีกรรมหม้อไฟไม้หอมโดยจะเป็นพิธีการเผาไม้หอมนะครับเผาเสร็จเขาจะทำการ รมควันไม้หอมนะครับทุกคนทั่วโรงครัวในศาลเจ้าเลยแล้วก็บริเวณต่างๆทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการเหมือนกับเราเตรียมพื้นที่สำหรับเชิญเทวดาลงมาร่วมพิธีในวันนั้นนั่นเองนะครับและนอกจากนี้ในสมัยก่อนนะครับหรือปัจจุบันเขาก็ยังทำอยู่แหละเนาะเวลาคนเอาอาหารมาจากศาลเจ้านะครับทุกคนเราไม่สามารถที่จะแบบเอามาแล้วกลับมาที่บ้านแล้วแบบเช้ามาตื่นมากินได้เลยเขาจะมีพิธีกรรมหนึ่งอีกเช่นกันนะครับก็คือเราจะต้องเผาไม้หอมที่บ้านนั่นแหละแล้วเราก็เอาอาหารเหล่านั้นนะที่เอามาจากศาลเจ้าอ่ะมาลมควันไม้หอมก่อนนะครับถึงจะเอามารับประทานได้นั่นเองนะครับตรงนี้บอสก็เลยอันนี้บอสเดานะบอสขอใช้คำว่าเดาเพราะว่ามันไม่มีข้อมูลต่อจากนี้แล้วบอสก็เลยเดาเองว่าพอเป็นแบบนี้ร้านอาหารต่างๆที่เขาขายอาหารเจนะครับเขาก็เลยเหมือนแบบเผาไม้หอมแล้ววางไว้บนโต๊ะควันของไม้หอมเนี่ยมันจะได้แบบมาคลุมตัวอาหารนะครับแล้วเวลาคนซื้อเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเหมือนว่าเป็นพิธีกรรมธรรมเนียมปฏิบัติไปแล้วที่เขาทำกันนะครับจริงๆนะทุกคนถ้าใครไปภูเก็ตอ่ะคุณน่าจะได้เห็นเป็นท่อนไม้ไม่ไหม้อ่ะเผาแล้วก็ให้ควันมันค่อยๆโพยพุ่งออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีกลิ่นหอมทุกร้านเลยบอสก็เลยแบบแปลกใจแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นตอนอยู่กรุงเทพนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าถ้าคนกรุงเทพทำก็ถ่ายรูปมาบอกกันได้นะคือว่าไม่เคยเห็นจริงๆตอนอยู่กรุงเทพอะแต่ไปภูเก็ตคือเห็นแบบทุกร้านเป็นเรื่องปกติเลยเราก็เลยนั่นแหละแปลกใจแล้วก็เลยจำได้แล้วก็หยิบมาเล่าในคลิปนี้ครับคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆเนาะว่าขอโทษจริงๆครับทุกคนที่ไม่มี prop จริงมาให้ดูหาไม่ทันคือแบบ search หาไม้จันทร์ไม้จวงคือบอสอยากได้เป็นท่อนๆนะแต่แบบเหมือนมีแต่เศษๆที่เขาขายกันเนาะก็เลยอ่ะไม่เป็นไรครับมาเล่าให้ฟังแล้วกันเป็นคลิปสั้นๆนะเผื่อเป็นความรู้ที่มัน relate กับเทศกาลที่จะมาถึงนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับชื่นชอบคลิปวิดีโอประมาณนี้นะครับอยากให้บอสเอาความรู้อะไรเกี่ยวกับเครื่องหอมหรือว่าเรื่องที่มันมีพิธีกรรมที่เกี่ยวกับความหอมนะครับมาเล่าให้ฟังอีกก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์ในเพจ Facebook กด subscribe กดกระดิ่งใน YouTube Channel แล้วก็ฝาก follow Instagram บอสด้วยนะครับชื่อเหมือนกันเลย Visutanant VISUTANANT นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปก่อนนะ bye กินเจกันครับทุกคนแต่บอสไม่กินนะชอบกินเนื้อสัตว์เป็นคนเลวดีนี่เองนะครับไปละสวัสดีครับ